ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะสอนในการเพิ่มยอด Follow นะหรือยอดผู้ติดตามของ instagram นั่นเอง สำหรับคนที่มียอดผู้ติดตามน้อยเนี่ยก็สามารถเพิ่มนะครับยอดผู้ติดตามตามผมกันได้เลย สวัสดิการก็ง่ายๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ เอาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะ สวัสดีครับ สวัสดิการเข้ามานะครับก็สามารถ search ไปว่า KMM โดยที่คลิกมานะครับในที่ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะ การเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนั่นนี่ครับจะเรา ลงชื่อเข้าใช้คนที่มีสมาชิกแล้ว ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อน ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลย แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะฮะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งาน ด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปเลย ผลการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการ ลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลยนะส่วนคนที่ สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ใน Google ตรงนี้ไปเลยก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลย ในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนั่นนี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อให้คุณผู้ชมคลิกหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ หน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้ให้เราเลือกใช้แหละครับหลายแพลตฟอร์มกันเลย แล้วก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยจะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้นะผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะก็เลยไปที่ Instagram ตรงนี้ จากนั้นบนตรงนี้ยังมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้ผมเลือกใช้เนี่ยหมวดหมู่เนี่ยเพิ่มบริการพิเศษตรงนี้ก็เลือกไปเลย จากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้ หลายบริการกันนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้ผมเลือกไปที่บริการอันแรกเลยก็เลือกไปเลย เดี๋ยวจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านการเป็นคำอธิบายหรือหมายเหตุสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันเข้าใจได้เลย ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือเป็นลิงก์ของโปรไฟล์ Instagram มาเลยก็ไป Copy ลิงก์มา จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้เลยหนึ่งการถ้า100ก็ใส่100เข้าไป จากนั้นไปใส่ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยสามารถกดสั่งซื้อไปเลย เป็นการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนี้ ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้ก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลย ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะส่วนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นั่นเอง ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลย เมนูต่อมาจะเป็นการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทาง ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code โอนเงินเนสลิปแล้วก็ชิวเพย์นะ ชิวเพย์ก็จะเป็นการเติมเงินที่มีหลายช่องทางด้านล่างให้เราเลือกใช้ ก็จะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมด้วยรวมถึงตู้บุญเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับและคริปโต คริปโตตัวนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้เองพวกบิตคอยน์นะครับอยู่ด้วยแล้วก็สามารถใช้กันได้เลย ส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการต่างๆ ก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ส่วนหน้าขวามือตัวนี้จะเป็นบอกการเติมเงินที่เติมเงินเข้ามา ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่าเติมเงินไปเมื่อไหร่นั่นเอง ต่อมาจะเป็นบริการจะเป็นที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอ จากตรงนี้ก็ได้เลยหรือจะได้บริการทั้งหมดตรงนี้ก็ได้เลยถ้าจะมีเลท ก็จะมีหลายบริการเลยก็สามารถเลื่อนดูกันได้เลย ต่อมาจะเป็นแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อน มาใช้เว็บไซต์นี้ได้กันง่ายๆเลยแค่ copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ได้กันง่ายๆเลยนะส่วนด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนั่นเองก็สามารถเข้ามาอ่านได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูโหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลย ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหายอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้เลยก็เคยมีหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ก็คลิกไว้เลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยจะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือ และก็ช่องทาง add ไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยนะ ต่อมาเราเพิ่มการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นเหมือนตัวยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยัง ตัวยอดผู้ติดตามของเราอยู่ที่40ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าจะมีการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง ตัวยอดผู้ติดตามของเราทำการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เพิ่มมาเป็น142เลย ก็จะเหลืออยู่ที่40เองนะก็เพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วยอดอาจจะเกินไปบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นการแถมของไซต์นั่นเอง ก็สำหรับชมท่านใดที่การได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของไซต์นี้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยก็สามารถคลิกเข้ามานะในนี้ก็ได้เลยจะไม่ search หาให้ยุ่งยากนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมและฝากกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ